มีปมอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย เขามองคนอื่นเป็น negative หมดเลยอะ หนูพยายามดึง positive กับเขามากๆเลยนะ แต่แบบสุดท้ายเขาก็ negative กับหนูอยู่ดีอะ กับไอ้แค่เรื่องแบบนี้เขาก็เอามาเป็นปัญหาใหญ่โต เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม ขอบคุณครับ เขาก็น่ารักทุกวันเลย ขอบคุณนะคะ ริวมันไม่อะไรพี่ริวมันเป็นคนไม่อะไรอ่ะ ริวมันรู้หรือเปล่า มันไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าเขากำลังแขวะ <laughs> ริวมันไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งน้องมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแขวะมันอยู่ <laughs> มันรู้หรือเปล่าว่าเขากำลังแบบไอ้นี่มันอยู่อะ <laughs> ไม่เห็นมันพูดอะไรเลย มันไม่รู้อะไรด้วยซ้ำพี่ก้า เอ็นดูน้อง หนูแบบหนูก็เลยบอกเขาไปว่า อุ๊ยริวอยู่กับหนูมานานแล้วพี่มันไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรอกหนูก็บอกกับเขาว่าเออหนูก็พยายามใจเย็นว่าแบบ เออ น้องอยู่กับหนูมานาน น้องไม่ไอ้นี่หรอกแค่ช่วยก็ดีใจแล้วอะไรเขาแบบจริงจังมากอะไรของเขาก็ไม่รู้ตีโพยตีพาย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่หนูแบบรู้สึกแปลกๆก็คือแบบ พี่กะชอบพูดแสะชอบพูดประมาณว่าแบบ พี่ก้าเป็นอะไรกับหนูหรอ พี่ก้า เนี่ย แล้วคนนี้ล่ะเป็นอะไร พูดถึงคนอื่นทำไม <laughs> เป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีเลยอะแบบนิสัยไม่น่ารักอะโหเข้ามาวันแรกก็พูดอยู่นั่นแหละ โอ้ หนูแบบไม่ใช่ คือแบบเป็นคนที่คิดอะไรแบบ แปลกๆนิดนึงอะหนูก็พยายามใจเย็นมากๆนะพี่กาพยายามแบบไม่วีนไม่อะไร พยายามแบบเออเขาคงเป็นคนแบบเอออย่างนี้ละมั้งอะไรลองดูไปเรื่อยๆ พอดูเรื่อยๆเพิ่งยิ่งดูเรื่อยๆยิ่งแบบโอ้โหลายออกอะแล้วเมื่อวานนี้หนูเลยรู้เลยว่าเป็นคนยังไง คือแบบทวงบุญคุณมาก คือแบบทำไมไม่ใส่ชุดคอสเพลย์ให้พี่แล้วหรอ ไม่ใส่แล้วใช่ไหม จะได้ตัดสินใจได้ง่ายหน่อย เขาพิมพ์อย่างนี้ จะได้ตัดสินใจได้ง่าย หนูก็เริ่มเอ๊ะ หนูก็เริ่มสงสัยแล้ว ตัดสินใจอะไร เอาพี่ออกจากแอดมินเลย พิมพ์ ดูพิมพ์ หนูก็เลย เอ้า หนูอ่ะแต่หนูไม่ได้อ่านออกเสียงไง หนูก็โอเค เอาออกก็ได้ ไม่ได้อะไร หนูก็ไม่ได้พูดอะไรหน้าไลฟ์หนูก็เงียบ หนูก็พูดแซวๆกันเล่นว่า งั้นถ้าพี่ส่งครั้งหน้า ส่งเป็นอันนี้ให้หนูได้ไหม หนูก็เลยบอกงี้ หนูขอไม่เอาอันนั้นแล้วอะไรเงี้ย ก็พูดเล่นๆกับเขา พอมาเมื่อคืนนี้ หนูก็เลยโดนด่าเลย แค่เรื่องไม่ใส่คอสเพลย์ให้เขา ไม่ยอมใส่ แค่นั้นเลยพี่ก้าที่ข้อหาแบบ เราก็หาว่าหนูมาพูดเอาดีเข้าตัวเมื่อเช้า หนูก็เลยแบบเฮ้ยหนูพูดเอาดีเข้าตัวอะไรวะอะไรเงี้ย คือเป็นผู้ชายที่แบบว่าแล้ว <laughs> ใช่ก็หลังๆเขาไม่ค่อยเข้าใช่ไหมพี่ก้าก็รู้ก็หลังๆเขาไม่ค่อยเข้ามาหนูก็เลยคิดว่าเออพี่เขาคงยุ่งหรือว่าเขามีหลายห้องก็ไม่ได้อะไรเพราะหนูไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แล้ววันนี้มาทวงทำไมไม่ใส่ล่ะอ้าว กลายเป็นว่าหนูกลายเป็นคนผิด เราก็หาว่าหนูพูดเอาดีเข้าตัว โยนความผิดให้แต่คนอื่นหนูก็เลยแบบหนูไม่เคยเป็นคนแบบนั้นนะ พี่ไลโรซี่สวัสดีครับ ใช่พี่ก็แค่พูดอย่างนั้นนะจบ มันไม่ได้ยากเลย และอีกอย่างหนึ่งหนูก็ไลฟ์ทุกวันหนูไม่ได้บิดเลย แล้วก็มาว่าหนูบิดพลิ้ว เข้ามาว่าหนูนะบอกว่าเข้าหลังอะอย่าไปทำกับคนอื่นแบบนี้นะมาบิดพลิ้วอย่างเงี้ย มาว่าหนูแบบเนี้ยพี่ <laughs> หนูแบบแล้วหนูไปบิดเขาตอนไหนหนูไลฟ์ทุกวันคุณก็แค่บอกมาสิว่าคุณจะดูวันไหน แล้วเราจะไปรู้ไหมว่าคุณจะมาตอนไหนเพราะคุณไม่ค่อยเข้ามา คุณเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้าง ใช่นี่แหละเป็นสิ่งทำให้หนูหัวร้อนขึ้นมาแบบเนี่ยแหละ หนูก็ไม่ยอมแล้วไงหนูก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะจะมาว่าแต่เราฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ถามว่าเราบิดได้ยังไงอะ หนูไลฟ์ทุกวันอะแล้วหนูจะไปบิดได้ยังไง มันคุณมาทำให้เป็นเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่กับอีกแค่ใส่ชุดคอสเพลย์ ส่งเราไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยอาการหนักเหมือนที่พี่พีเจพูดอะ น่าจะเป็นพวกโรคจิตชอบดูแบบใส่อะไร หนูไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดไงเพราะคิดว่ามันไม่อะไรอยู่แล้วมันก็แค่เป็นสิ่งที่หนูตั้งขึ้นไงพี่ก้าแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นของขวัญที่แบบเออให้พี่ๆมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆอยากดูก็บอกได้ แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรค่ะอยากดูวันไหนมาบอกหนูหนูใส่ให้ได้อยู่แล้ว คือมันไม่ได้แบบจริงจังอะไรแบบว่า พี่ๆให้หนูหนูก็ดีใจแล้ว บางคนเขาให้หนูโดยที่แบบไม่ได้หวังอะไรเลยด้วยซ้ำแบบ ให้เยอะกว่านี้ด้วยอย่างน้องริวอย่างทุกคนที่อยู่กับหนูมานาน เขาไม่ได้หวังอะไรเลยด้วยซ้ำอะ ใช่ใช่จริงๆ อันนี้หนูแบบอลุ่มอล่วยตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำอะพี่ก้า แล้วก็มีหน้ามาบอก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ส่งไปแล้วใส่ด้วยเอาหนูก็เลยยอมหนูยังยอมอะคิดดูดิ หนูยอมขนาดไหนอะแล้วยังมีหน้ามาว่าหนูอีกอะคือแบบ ต้องเป็นผู้ชายแบบไหน ต้องเป็นคนยังไงอะ เอาเหอะหนูก็เลยคิดว่าถ้าพูดมาขนาดนี้กับหนูแล้วก็อยู่กันคนละโลกเถอะจริง ไม่ต้องติดต่อกับอะไรกันแล้วบล็อกดีกว่า หนูรู้สึกว่าเขาใช้คำพูดที่ดูถูกวีเจเกินไปอะ คือว่าหนูได้นะว่าอะไรว่าได้เว้ยแต่แบบอย่ามาดูถูกกันอะคือมันไม่โอเคอะ อย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วคือแบบพอเหอะ มีลักไก่ด้วยให้ส่งจริงใช่ใช่เขาเป็นคนอย่างนี้จริง วีเจห้องอื่นก็พูด เนี่ยให้หนูอะมาทำนี่นั่นนั่นนะหนึ่งขีดเขาส่งกันตั้งเยอะเขาให้หนูพี่คนนี้ยังให้เนี่ย มีน้องคนนึงพูดเหมือนกันพี่ ดูพี่สิพี่ส่งแค่นี้พี่จะเอาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่าอ๋อเขาเป็นคนแบบนี้นี่เองเหรออะไรเงี้ย น้องหนูที่หนูเข้าไปดูอะบ่อยๆน้องปุ๊เป้มั้งน้องเป้อะไร เขาก็ยังพูดเลยแต่น้องพูดแบบเชิงหัวเราะนะไม่ได้คิดจริงแต่หนูคิดว่าน้องน่าจะคิดแหละแบบหนูก็เลยเอ๊ะจะเอะใจว่าเออเขาเป็นอย่างนี้เหมือนกันเนาะทุก อืมแต่ถามว่า เจเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอะแบบ แต่อาจจะมีแบบว่าเฮ้ย คนอื่นเขายังไม่ขอร้องเยอะกว่าคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจพี่นึกออกไหมว่า โหคุณขอแบบ คุณขอวีเจแบบเยอะมากทั้งๆที่คุณส่งเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมคนอื่นเขาไม่เคยขออะไรเลยอะไรเงี้ยมันเกิดการแบบ ไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะพี่ หนูก็เลยเพิ่งมารู้ว่าเขา ใช่ก็พูดติดตลกแหละก็เหมือนหนูอะก็แบบไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ตอนแรกๆหลังๆมาหนูก็หมดความอดทนแล้วไง ไม่ไหวจริงๆกับคนคนนี้ก็เลยแบบ โอเค ในเมื่อเขาแบบอย่างนี้ ใช่มันไม่มีใครพูดจาอะไรอย่างงี้กับ ดีเจหรอกพี่ ขอหน้าเพิ่งตื่นนอนครับโอ้ยพี่เจพี่เจต้องมาดูแบบ ตอนหนูตื่นแล้วแหละถ้าแบบนี้ คิดว่าถั่วจะมีค่ามากจนสั่งใช่ใช่ใช่ feel นั้นเหมือนเป็นพวกหลงตัวเองนิดนึงด้วยนะ เหมือนเป็นโรคอะไรไม่รู้อะแบบหลงตัวเองอะถามว่า ถามว่าไปนอยถามว่าเราไปนอยเขา อ้าว นึกว่ามาสิงหลับ <laughs> พี่เจเขามาสิงหนูทุกเช้าแหละ เหมือนแบบหลงตัวเองนิดนึงว่าแบบ หาว่าวีเจห้องทูนห้องนี้ หน่อย เขาได้หน่อยอะไรหรือเปล่าเขายังไม่ทันคิดอะไรเลย เป็นโรคหลงตัวเองอะพี่ก๊อตสวัสดีครับ มโนใช่มโนจริงพี่ก้าหนูยังปวดหัวเลย